จากศรีตรังแจ้งข่ายสื่อสารตำรวจภูธรจังหวัดตรังทุกสถานี แต่ว่ายี่สิบสี่นี้ศรีตรังทดสอบวสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับ ห่วงระยะแต่หนึ่งพย ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ ถึงสองพย ศูนย์แปดหนึ่งห้า ขออนุญาตข่ายสื่อสารข้างเคียงสักครู่เปลี่ยน เมืองตรังจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
ทางวันหกสี่จับกุมพรบอาวุธปืนและเสพสารเสพติดขณะขับรถหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ผู้ได้ของกลางอาวุธปืนไทยประดิษฐ์แบบปืนปากกาใช้กับกระสุนปืนขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งกระบอกดาบตำรวจสมเกียรติ
ศรีตรังทราบเมืองตรังวสิบหกสี่จับกุมพรบอาวุธปืนและเสพขับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางอาวุธปืนไทยประดิษฐ์แบบปืนปากกาใช้กับกระสุนปืนขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งกระบอก ดาบตำรวจสมเกียรติ กันตังจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
กระตังวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติสิบตำรวจเอกอภิชาติเป็น
ศรีตรังทราบกันตังวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติสิบตำรวจเอกอภิชาติ เย็นตะขาวจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
เจตนาการวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีสุภชัยเวียน
ศรีตรังทราบเย็นตะขาววสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ร้อยตำรวจตรีสุภชัย ห้วยยอดจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
วิยอดวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติสิบตำรวจโทกาจรยศ
ศรีตรังทราบห้วยยอดวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติสิบตำรวจโทขจรยศ เปลี่ยนจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
เหรียญวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจวิรศักดิ์
ศรีตรังทราบเปลี่ยนวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ดาบตำรวจวีรศักดิ์ สิเกาจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน สิเกาจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
เขาวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทประภัย
ศรีตรังทราบสิเกาวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ร้อยตำรวจโทประภัย วังวิเศษจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
วังวิเศษวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจกฤษณะเปลี่ยน
ศรีตรังทราบวังวิเศษวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติดาบตำรวจกฤษณะ นายงจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
นายกวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสายันเปลี่ยน
ศรีตรังทราบนายงวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติดาบตำรวจสายัน รัศดาจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
รัศดาสิบหกสี่ปกติสิบตำรวจเอกสมปอง
ศรีตรังทราบรัศดาวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติสิบตำรวจเอกสมปอง หาดสำราญจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
สำราญสิบหกสี่ปกติร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์เปลี่ยน
ศรีตรังทราบหาดสำราญวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ ของเต็งจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
ของเต็งวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติสิบตำรวจโทพิพัฒน์เปลี่ยน
ศรีตรังทราบของเต็งวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติสิบตำรวจโทพิพัฒน์ หนองเอื้องจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
หนองเอื้องวสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจชนะเปลี่ยน
ศรีตรังทราบหนองเอื้องวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ดาบตำรวจชนะ เขาวิเศษจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
พิเศษสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจสมพงษ์
ศรีตรังทราบเขาวิเศษวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติดาบตำรวจสมพงษ์ โคกยางจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
พวกยางวสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจ
โคกยางขอวสามนามเปลี่ยน
ดาบตำรวจอภิสิทธิ์เปลี่ยน
ศรีตรังทราบโคกยางวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติดาบตำรวจอภิสิทธิ์ ในควรจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
ในควรวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจร่อมัน
ศรีตรังทราบในควรวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติดาบตำรวจร่อหมัด หนองตรุดจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
หนองตุดวสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจมนตรี
ศรีตรังทราบหนองตรุดวสิบหกสี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ดาบตำรวจมนตรี จากศรีตรังแจ้งผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบผลการทดสอบวสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับ ศรีตรังหกวสองทุกสถานี ได้รับรายงาน เหตุการณ์และคดีเกิดในพื้นที่ดังนี้สภ.เมืองตรังจับกุมพรบอาวุธปืนและเสพขับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางอาวุธปืนไทยประดิษฐ์แบบปืนปากกาใช้กับกระสุนปืนขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งกระบอก นอกนั้นหกวสองทุกสถานีทุกสถานีรายงานเหตุการณ์ทั่วไปปกติ ศรีตรังเลิกทดสอบว สิบหก จากศรีตรังดาบตำรวจเฉลิมพลหนองเหล็กสิบตำรวจเอกสุทัศน์หับหาวสี่เวนวิทยุสื่อสาร จากศรีตรัง ศูนย์แปดสองหนึ่งวหกสิบหนึ่งขายข้างเคียงเปลี่ยน